กรณีศึกษาการใช้ LINE สำหรับการเพิ่มยอดขายหลากหลายธุรกิจนะครับ ไปเจอหลาย ๆ เคสแล้วก็แคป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 เก็บมานะครับ ให้เห็นเป็นไอเดียครับว่าแต่ละเจ้าเขาใช้ยังไงอย่างเงี้ยทุกวันจันทร์แค่โชว์สติกเกอร์บาร์บีคอนก็ได้รับน้ำมูลค่าฟรี1ยง1เหยือกคูปองลด 50% นักเก็ตเปิด LINE แล้วเลือก add friend @mcdonald.th รับคูปองส่วนลดไปเลยอย่างวิธีนี้ทำยังไง รับคูปองส่วนลดหลังจาก add friend ง่ายๆเลยเนาะ1เซตข้อความต้อนรับอัตโนมัติถูกไหมครับ เมื่อเขา add LINE เรามา ข้อความต้อนรับก็จะเป็น 1 เมื่อคุณ add มาในช่วงเวลานี้ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันนี้คุณจะเห็นเลยครับว่าเป็นโปรโมชั่นลด 50%วิธีการเพียงแค่โชว์รูปนี้ให้กับพนักงานรับส่วนลดทันที จบไม่ต้องทำอะไรเลย แค่ทำคอนเทนต์โปรโมทแบบนี้แล้วเซตข้อความต้อนรับอัตโนมัติที่ LINE แอดของเราแค่นั้น add LINE ชูเบอรี่รับคูปองส่วนลดกระเป๋าทันที 50% add LINE C1 ซื้อ 1 ฟรี 1 ขวดใหญ่ ถ้าอยากได้ 1 ฟรี 1 add LINE เราแทนที่จะแถมฟรีอย่างเดียว โดยที่เราไม่ได้ connect ต่อให้ add LINE เราซื้อ 1 ฟรี 1 เบเกอรี่ไอเดียที่ผมให้ดูทั้งหมดเนี่ยก็น่าจะเห็นภาพเนอะทั้งหมดทั้งมวลนะครับ คือการที่เราสามารถ connect ลูกค้ามาบน LINE แอดเราได้ยังไง เจอเขาแล้วอย่าปล่อยให้เขาลอยนวล เจอเขาแล้วอย่าเจอแค่ครั้งเดียว connect กับเขาผ่าน LINE แอดด้วยกิมมิคเหล่านี้ที่ผมให้ดูตัวอย่างทำแบบนี้อย่างต่อเนื่องครับ สะสมไปเรื่อยๆ เมื่อถึงวันหนึ่งมีคนติดตามถึงจุดหนึ่งการ broadcast ของคุณจะมีพลังมากๆ และจะเป็นช่องทางขายช่องทางใหม่ ที่ผมมองว่ามีพลังมากๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับบทนี้ไอเดียก็น่าจะประมาณนี้